ขณะเดียวกัน มีนักโทษที่นอนสบายอยู่ชั้น 14 ทั้งที่คดีอุกฉกรรจ์กว่า โทษก็แรงกว่า แต่พวกคณะกุ๊กไก่ โทษ2 ปี 3 ปี 1 ปี โทษก็เบากว่านักโทษชายทักษิณมากเลย แต่ทำไมอยู่ในเรือนจำ ทำไมอยู่ในเรือนจำ ทีเรื่องนี้คุณไปนั่งไม่ไปนั่งถามแกนนำของพวกคุณทั้งคณะก้าวหน้าก้าวไกลกุ๊กไก่ไปไหนพวกเนี้ยไม่ถามล่ะว่าทำไมพวกคุณทั้งหมดไม่ไปประท้วง โรงพยาบาลตำรวจมีนักโทษชายสบายอยู่ชั้น 14แล้วทีนี้นักโทษ ของคณะกุ๊กไก่ที่อยู่ในเรือนจำมันเป็นคนไหม ทำไมด้อมส้มถึงเงียบ มึงไม่ไปถามหรอว่าทำไมสิริกันยุงถึงเงียบ ทำไมตู้ต้าต๋อมแต้มถึงเงียบทำไมธนาทุยถึงเงียบ ทำไมช่อชะบวยไม่พูดเลยปกตินี่แก่งกล้าขาใหญ่มากไม่ใช่เหรอ ทำไมโรมรังสิมันถึงเงียบเชียบชะ ทำไมไอ้วิโรจน์ บัววิรวยเนี่ยไอ้วิรวยก็เงียบปกติ แก่งกล้าขาใหญ่มาก ปกติไฟกับตำรวจอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอ กำนันนกกำนันนอบอะไรก็ไฟไม่ใช่เหรอ สวยทางหลวงสวยทางด่วนก็ไปไฟไม่ใช่เหรอทีนี้โรงพยาบาลตำรวจก็เรื่องตำรวจเหมือนกันทำไมไม่ไปไฟล่ะวิรวยอ่ะ ที่จริงคุณก็เลือกที่จะไฟเหมือนกันนี่เนาะ ทำไมคุณจึงเลือกในการที่จะปกป้องนักโทษชายชั้น 14ล่ะกุ๊กไก่ก้าวหน้า ทำไมคุณไม่เลือกในการที่จะ เป็นมาตรฐานเท่าเทียมกันระหว่างนักโทษชายชั้น 14กับนักโทษคดีที่พวกคุณเนี่ย อ้างว่าอยู่ในเรือนจำ ไอ อานนท์นำพังซึ่งเป็นทนายความของยายสสองคชาติอ่ะมันนั่งอยู่ในเรือนจำนี่มันติดคุกอยู่คุณรู้ไหม แล้วทำไมชีวิตมันเนี่ย จึงไม่เท่ากับทักษิณซึ่งเป็นนักโทษชายชั้น 14ล่ะทำไมไม่ถามอ่ะ มึงถามสิ นี่กูไม่ได้ยุนะแต่กูเห็นมึงมา3 เดือนผ่านเข้าไปประมาณ140 วันแล้วมึงยังไม่ไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะไปตรวจสอบเลย เธอรู้ไหม ว่าความพิกลพิการของกระบวนการยุติธรรมที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงด้วย มันเกี่ยวข้องกับงบประมาณทางด้านความมั่นคงของประเทศด้วย ดังนั้นประธานกรรมาธิการความมั่นคงคือรังสิมันต์โรมเป็นสสพรรคกุ๊กไก่ไม่ใช่เหรอ มึงยืนอยู่ทำไมล่ะมึงไม่ต้องไปตรวจชายแดนก่อนที่มึงจะไปตรวจชายแดนเนี่ยมึงไปตรวจชั้น 14ก่อน และประธานกรรมาธิการอื่นๆซึ่งคุณครองตำแหน่งประธานกรรมาธิการครึ่งสภาเพราะสสคุณได้เยอะได้ตั้ง152คน ทำไมกรรมาธิการชุดอื่นเงียบล่ะ กรรมาธิการสาธารณสุขต้องเข้านะรักษาไป140วัน ปรากฏว่าไม่หายเนี่ยกรรมาธิการสาธารณสุขต้องตรวจสอบโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะตรวจสอบหมอโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะว่าเอายาอะไรให้กินเอายาอะไรให้ใช้เอายาอะไรให้ทา เอายาอะไรไปรักษามันถึงไม่หายอ่ะ กรรมาธิการสาธารณสุขต้องเข้า กรรมาธิการความยุติธรรมก็ต้องเข้า กรรมาธิการตำรวจนี่เขาจะเข้าอยู่แล้วไม่รู้เข้าวันไหร่ กรรมาธิการความมั่นคงก็ต้องเข้างานงอกทั้งหมดทุกกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปใส่ใจ คุณจะปล่อยให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะก็ไหนบอกคุณเท่าเทียมไง ที่ขบวนเสด็จไปโคราชมึงเนี่ยไปยื่นป้ายบอกว่าเท่าเทียมเท่าเทียมเท่าเทียม ทำผิดกฎหมายทางด้านการรักษาความปลอดภัยผู้นำแท้ๆไปยื่นป้ายมึงบอกขอความเท่าเทียมขอความเท่าเทียม ที่ชั้น14นั่งสบายจีอยู่นั่นน่ะ ทำไมมึงไม่ไปเรียกร้องความเท่าเทียมกับนักโทษรายอื่นน่ะมึงก็ไปเรียกร้องความเท่าเทียมสิ ไหนมึงบอกว่าขอความเท่าเทียมไง นั่นน่ะนักโทษชายชั้น14เนี่ย เทวดาพ่อคุณหนูตุ้งติ้งน่ะมึงว่าเท่าใครนั่นน่ะมันเท่าใครนั่นน่ะ มึงว่ามันเท่าใครนั่นน่ะมันไม่เท่ามึงแต่มันจะเท่าใครนั่นน่ะ ฮะมันไม่เท่ามึงแน่ๆแต่มันก็พยายามจะเท่าใครอ่ะมันไปนอนอยู่ชั้น14นั่นน่ะ สภาผู้แทนราษฎรอย่างพวกคุณทำไมถึงไม่ไปตรวจสอบล่ะ ฮะ แม่ ไม่ต้องมานั่งแซะดร.อเมริกาหรอก